นี่ละผลของงาน
500แล้วอีก500
อีก500นี่ 500
โอ้ผู้คนก็สิได้หลายอยู่ล่ะถึงคนปล่อยลงนั่นอีก
เออปล่อยลงสายอีกบ่มันสิซ้ำๆกันอยู่หรือ
อืมบ่ได้ก็สร้างหัวมันเถอะ
ถึงเพิ่นเอามาปล่อยลงสายอีก
โอ้เรียกด้วยสารแดงคือ
ได้ล่ะ
โอ้ย
500
ฮาโพดโพแท้
อีกแล้ว
แม้แต่โตปลาจับปลาได้ก็เป็นเลขไหม
เป็นเลขแมวติ เออลองเบิ่งไปแล้ว
ตาจักมันสิให้500อะติ
เออ
โอ้
ได้ค่ะ
500ก็เอาซั่นล่ะบ่มีผู้เอาดอกซั่นว่า
เอาปิ้ง ปิ้ง
เพิ่นไปเฮียน
ปิ้งก็ได้ต้มก็ได้แล้วแต่สิพากันเฮ็ดเด้อพอสิไปเก็บปลา
โอ้
เด้อโอเคนั่นแก้วปลาแดกนั่นน่ะเอาปลาแดกแก้วปลาแดกลงใส่
ข้อยก็มารีโตนแท้ข้อยบ่กล้า <laughs> ได้
ไปหั่นล่ะ
ถ้าได้หลายก็นี่ก็เพราะว่าแน่
เฮ็ดหยัง
เออ
ไม่หยัง
เอาลงทุนตั้งหลวงตั้งหลายได้มาเอาเหยาะอยู่
เอามันบ่ทันได้เก็บ จานนี่ครึ่งเดียวเดี๋ยวนี้ครึ่งเดียวเก็บนี่
บ่หันแล้ว
มันบ่ทันได้แล้ว
อ๋อ
น้องทั้งคนก็ทันได้แล้วนั่น
ติโอ้ยังอีกอันยาวอยู่ คน ประโยชน์ส่วนสิได้ก็ยังอีกเยอะอยู่แม่นบ่
เฮ็ด
อันนี้เป็น
เอา
อันนี้เพิ่ง 10%
อันนี้เดียว
อันนี้ซึ่ง10%
แม่น
อ๋อวางซั่นเนี่ย ก็นึก
นี่สิพากันปิ้งก็ปิ้งสิพากันนั่นทานเทิน ต้ม
เฮ็ดเอาแต่ว่าเฮ็ดแล้วๆเอิ้นมากินแน่เด้อ
แล้วแต่ เออ เอาก็เอิ้นแน่ล่ะเนาะ
ข้อยสิไปเก็บปลา
มีหรอก
เออข้อยสิไปเก็บปลาต่อคันต้มแล้วแล้วก็เอิ้นยายซานมาดู
เอากระดังให้แม่ทีนี้ไปใส่
เอาอันไฟหม้อตัวนี้
อันหัดดังอันด้นไฟฟืนมึงดู คุณนายนี่คุณนายซาลอนนี่
โอ้ดังเอาเด้อ
ไว้หันลาเจ้าไปธุระของเจ้าโลดข่อยสิเบิ่งคนนี่ว่ามันสิ <laughs> อันสิเป็นต้มปลาได้บ่นี่
ย่าน
ถ่ายยาล้างก่อน
เออ
นั่น
กัน พอกันกันแล้วมัน
ผู้นั่นก็จะ เราก็สิได้เป่ายิ่งชุบเอาเป่ายิ่งชุบ
ด่ากันอยู่วันนี้ล่ะ อันนั้นเมียนตั้งแต่ตื่นขึ้นบุญคนละบ่สวง
ซักผ้าบ่ทันแล้วปาดโถ
บ่สวงอยู่เด้อเดี๋ยวนี้
เงือดไหล
ตอนเอิ้นเราเอิ้นใส่ตัวเอิ้นใส่ซื่อติ ว่ามันเอิ้นออกมาพี่
ว่าไม่เราออกมาแล้ว
เอา
เอื้อนใส่ตะโดนแล้ว
อ่ะไปต่อนะคะไปต่อ
ทำงานต่อนะคะ
ไปต่อ สู้ๆ
ค่ะ
<laughs> เป็นกำลังใจให้
ก็ข้อตายแล้วติน่ะ เธอบ่เอาปลาคอไปต้มให้ยายสิ
เอาให้เพิ่นได้มาอีกก้อนสิออกมาเบิ่งไม่ดอกตอนข้าวแล้งขังไว้โลดปลาคอสิมาเอาปลาคอนั่นล่ะ
เอาเจ้าไปใส่
เอา
เจ้าคือว่าขังปลาคอซะก่อน
เที่ยห้าข่อยมีธุระ
ถ้าลูกสาวเราโทรมาเด้
ปลาปังไป ลูกสาวข่อยสิ มาข่อยสิไปรับลูกจะเพิ่นสิมาฮอดช่วงใด
ถังเจ้าอยู่ใส่ ถังขังปลาเจ้า เอามาขัง เอามา
มึง เอ้
ว่าเปิดน้ำเสร็จเลย
ย สู้สู้เอารุ่นรุ่นรุ่น
นอนบ่ นอนไป
แล้วเบื้องป่านิ้นอันได้มาคอย
นอนบ่
ลูกว่าแล้วป่าของกู
ย่าง กินได้คืนเดียวยายพา
ว่าแล้วป่ามันเป็นหมอน
คอยเรียกมาตากแดด
เจ้าคือบ่อ้วน
โอ้ปานินยกอันสะดุ้งมื้อนั่นน่ะ
แม่นเมื่อวานนี่
เอามันเจ้าแล้วเอาไปอีหยังล่ะมันนี่
เอามาตากแดด
ตั้งแต่มาคันบ่มีคนกินข่อยสิขอไปเด้อ
เนี่ยเบิ่งดู
เออไปให้หมีผู้ข่อย
ไปไปกินน้ำไป
คันบ่มีคนกินหมานั่นคันมีคนกินก็ให้คนไป
ไปเข้าไปหาพี่กิ่งพี่กิ่งมาหลอกไปไป
ดีก็โยนถิ่ม
มันมาจะขน มันหอดจี เอาที่น้องเหลือแต่มันเศร้านี่
เอาขังไว้ปลาคอเลือกปลาคอขังคือเรียกปลาคอต้มโอ้ยจะ
ไปได้แจกลงไปหนองแล้ว
ต้ม
เขาอยู่ในบ้านมันเดียว
ต้มปลาอีหยังว่าจังสิแซ่บยาย
ในบ้านของวัดกุลา
คันเป็นไปได้กันคันมีผู้เฮ็ดน่ะลาบปลาพู้นแหล้วมันแซ่บ
บ่มีผู้เฮ็ดเนาะ
คือว่าอยู่ใกล้
อืม มันปลาตองหรือนี่
แม่น
เออลาบปลาตอง
เป็นเที่ยงบ่ายเลย
เอาปลาตองกับปลาคอขังใส่น้ำกันเถอะ
ปลาสลิดมันขังได้บ่เนี่ยได้
ฮะเอาน้ำมาเทใส่ซ้ำน้ำเนี่ยมันสิตาย
ไปกินน้ำมันไป
เพราะว่าลากขังลากไปพุ่น
โอ้หมด
มุดน้ำใส่มันก็บ่นั่นดอกเอาน้ำมาตักน้ำใส่ ตักน้ำใส่มันจังสิบ่ตาย แต่มือคุณนาย สากเฮ็ดสากจับ ได้บ่เข้าหูเข้าตา เพิ่นจับขึ้นจากห้วยจากหนองมาแล้ว มันยังยากอยู่นี่ เอามาให้เป็นตัวแล้วนี่ มันสิเข้าหม้อได้บ่นี่ นี่ปลาค่อปลาตอง นี่ตัวหนึ่งยายนี่ยังปลาตองตายยาก
สิยังบ่ปะตอง โอ้นี่ แม่นบ่
ตายยากแม่นเฮาว่าแม่นอยู่ล่ะจับเบิ่งดู นั่น โอ้แม่นโอ้แม่นแล้วเนาะนั่น ทันได้ตาย
ยังบ่
ยัง ตายยากเด้ปลา
อันนี้ตายแล้วเนี่ย
เออนั่นตายแล้ว
อันนี้ก็ตายแล้ว หงายท้องไปแล้วเนี่ย
เฮ็ดปลากินจั่งแซ่บแล้วแต่โตเด้อ เลือกปลาที่สิต้ม
ผมเรื่องน้ำมัน
มันก็ต้มบ่นั่นแล้วปลานี่เนาะ ลาบแล้วลาบนี่แซ่บปานหยัง
เห็นบ่น่ะ
ลาบปลาขาว
หงายแล้วน่ะหงายพุ่นแล้ว
บ่แม่นมันนอน ปลานี่มันลักษณะนี้แหละเธอ
แม่นบ่
เออโอ้ยจับเบิ่งแม่นนั่นๆๆมึงเห็นบ่มันเอาปีกมันสินอนตะแคงตัว มันเป็นปลามันลักษณะเป๋มันเลยนอนลักษณะจั่งซี้ น่ะเห็นบ่มันก็ดิ้นแดงๆๆเขาลอย
มาโทรศัพท์มันห้อยนี่หล่ะมามันจะระเบิดไหมกินกันเร็ว นะ
มื้ออยู่หนองคูนโอ้หนองไฮหนองคูหนองไฮ พากันต้มปลาอิหยังซั่น
ปลาซุมนี่แหละ
เออปลาจั่งซี้ล่ะว่าติแต่ว่าปิ้งกินตำส้มแซ่บพอปานหยังเด้เธอนี่
อืม แม่นอยู่
ปิ้งสดๆ นั่น แอวอยากกลับบ้านแล้วมัน
มาปิ้งปลามาปิ้งปลาเร็วๆ นี่ปลานี่มาเบิ่งปลาดูนี่
เอา
มาปิ้งปลาเร็วๆ
คือบ่เลือกออกเฉพาะแต่สิซุมสิต้มมันเลือกออกจากขี้เหงื่อขี้ฝอยติ
เดี๋ยว เออ
เหงื่อขี้ฝอยมันหลาย
เออจะขี้เหี่ยขี้ฝอยนี่
ผู้ละห้อย
เบิ่งดูนี่
ผู้ละขวดขวดน้ำ
มือแขนคนวัย60
ฉันไม่ดีไปยังรถเก่งฉันเพียงไง
เด็กวัย30ยังอายเลยค่ะ สาว2,000 ปีมาเด้อเพิ่นผู้ใดอยากเฮ็ดให้เพิ่นสละโสดก็ได้
โอ้ ปลาขี้เดือด
<laughs> อันว่าเรื่อง <laughs> สละโสดโอ้ยหนอเลย
โอ้ยนอนรวดแล้ว
<laughs> คือสินายหลายเนาะแต่ชาติที่แล้ว
อ่า
เบิ่งพี่ เบิ่งจั่งซี้ไปก่อนเด้อค่ะ <laughs> บ่มีแนวสิ เฮ็ดให้เบิ่ง มีปลาหนองน้อยๆมาจับปลาหนองน้อยๆเบิ่ง
ตอนนี้มันยากเลย
กินกับบ่เบิดเตี่ย ตัวใหญ่หลาย
น้ำ
ฮะ
เอา ข้อยว่าเจ้าสิดังไฟให้พวกข้อย
แรงแรงโต แรงกันข้างในกันเด้ แต่แกงไม่ชอบอย่าง
ไปใส่ไปใส่
ไปแล้วพาลูกพาหลานเข้าบ้านแล้ว
มันเสนอ ว่าได้เหมือนกัน เพิ่งได้
บ๊ายบายบ๊ายบายซั่น
เริ่มแล้ว
โอ้ย
เริ่มยังแล้ว
ก็พอดีตอนนี้แม่สองเงาสองคน มางามคักงามแน่แท้หวานเพิ่นแหม
เอา หงายท้องแล้วปลาคอ
เอาแล้ว
เบิ่งแรกซื้อ
เอาออกมาเฮ็ดกิน ถ้ามันตายแล้วก็
เห็นซั่น
ถ้ามันตายโนนก็มีแต่บกอย่างเดียวล่ะประเภทปลาค่อนี่ คันต้มณตอนนี้มันก็โอเคอยู่ มันเพิ่งตาย
หอดโดนแล้วผมยิงบ้านรถเอาข้างออกมา
น้ำก็บ่แม่นน้ำอุ่นจ้อยติเธอ
ว่าโทษแต่ว่าอยู่หนองเรือเนี่ย มันก็ชั่วโมงเราอยู่หนองเรือ
น้ำร้อนติ
มันบ่ายโมง
ย้านมันน้ำอุ่นอยู่
9 โมง
ทั้งสองตัวแล้ว หงายสองตัวแล้วปลาค่อ ตัวใหญ่กับตัวน้อย
โอ้ยน้ำมันร้อนตัวนี้
นั่นเขาว่าเขาก็คิดว่าอยู่น้ำมันหน่อยถังตากแดดดงโดน
แม่นอยู่
เทน้ำใส่ น้ำพุ่นผติดำอีก
ฟ้าน้ำร้อน
หือ
บ่แม่น
เป็นย้อน
ฟ้า
ผมว่า
เปิดน้ำใส่ถังไหมคุณ คือมันตายหมดแล้วติ
ตายหมดแล้วล่ะ
โอ้ย
บ่เหลือแล้ว
เหลือแล้ว
เดี๋ยวว่าขังร้อน
ว่า
โอ้ยช่วงนี้แหม ออกแต่แดดแท้พวกเฮาแหม
แม่น
มึงอยู่ไส
แดดก็แดดยามเช้ากับอันแดดอ่อนๆยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงเพราะว่าดูไว้อันนี้แดดยามใดพากันออกแต่ตอนเที่ยงไม่ออกบ้านหมู่เพิ่นเลยพากันนั่งกันนอน ใส่ แพใส่พัดลมแพใส่แอร์เจ้าของยังไงพากันหุนออกแต่บ้านตอนเที่ยง งึดหลาย
ใส่ว่า
เป็นแสดงว่าเป็นคนที่บ่ชอบสบาย
ใส่ตาดมึงไปซื้อน้ำมันให้กูรู้เด้
<laughs> ชอบลำบาก ชอบทำตัวลำบาก
ตายหมดแล้ว น้ำมันร้อนเนาะ
แม่นน้ำร้อน
แสดงว่าพังนี่ร้อน
แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามซอยติดตามได้เด้อค่ะ แม่นุช Channel
ไปเดี๋ยวนี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ
ใส่ละมี